จังหวัดอุบลราชธานีพี่น้อง
เอาเอา
มาแล้วจ้าอีนั่นมาแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศแบบอีสานบ้านเฮาค่ะ ทางใดพี่น้องรับส้มจากจังหวัดใดค่ะคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็จังหวัดใดที่มีแบบนี้บ้านพี่น้องมีบ่แบบนี้แนวแซ่บๆพอว่าจังไหนก็ค่ะอันนี้แซ่บกว่าตับติ
แม่นแม่นไข่หลังเสียบกลัว
นี่ ไข่หลังแซ่บกว่าอุ้ยลูกอยากซี่มึงจักสินหน่อยๆนึงนะคะพ่อ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจัดให้เดี๋ยวจัดให้
เฮ้ย เป็นตาแซ่บไอ้เอาเนี่ยแก่ข้าวมาอันสักวัน
อันนี้บ่
แก่เข้าเลิกๆอ่
แก่ข้าวแก่ข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้อยู่นี่
า
อืม อุ้ย
เอาให้เดี๋ยวว่า
อืม
เอาเอา
อืมอืม
เจ้าจ่าได้ว่านี่
เออ สองคืนเลย
สองคืนบ่
อู้
เป็นไงแห้งบ่
ควันออกปาก
อู้คู่กันแท้หน้าวะ
เขาเบิ้ง อืม
เอาใจถุงเอาใจถุง
มัน
อู้
มันมันสิคล้ายๆตับล่ะแต่ว่ามันแข็งกว่าตับล่ะมันสิ
อืม
กึดกึดดีกว่ากึดกึดดีกว่ากันนะ
อืม อืม
แน่นกึดกึด
ตับมาดิตับ
แซ่บก็ตับเลยแบบ
แซ่บกว่า
ติดใจเลย
เอา
อันอันนี้หยังก่อน
เอ๊ะเอ๊ะไปเอาถุงไข่หลังมัน
อันสามสิบกีบบ่พอ
แม่นแม่นแม่น สามสิบกีบ
สุดยอดเลย
ลองซิมมึง
อืม
ห้าเรื่องอื่น
คันคันภาษาลาวว่าสามพันหลืบมันว่าเด้สามพันหลืบมันว่า สามพันหลืบมันว่าเลย
พี่น้องฟังเนี่ยอยากเพลงของเพลง
สามพันหลืบมันว่านะ
มีการมีงานนั่นอยู่
เดี๋ยวเอาตับมาให้
บ้านเด้อพี่ คุณบ้าน
กินแบบบ้านๆเลยได้นี่เนาะ
บ้านๆค่ะ
บ้านๆกลางโคกกลางดงกลางป่าเลยได้นี่
ครับ
อืมครับผม
ตอนนี้หนูอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีอำเภอเดชอุดมนะคะพี่น้องบ้านหนูเองค่ะ
อำเภอเลดอำเภอเลด
แมนค่ะอยู่กับพ่อผู้ใหญ่ด้วยนะคะหนูแผ่นของไก่ <laughs> แผ่นกล่องไปพ่อผู้ใหญ่เป็น หลุมงัวนะคะวันโอกาสยังคะพ่อ
เอ่อทำบุญทำบุญทำบุญ
พ่อประธาน
ประธานอบตพุ่นเพิ่นอยู่พุ่น
เอิ้นประธานสภา
ประธานสภา
ผมนี่คือคือ
เอาแบบเว้าแบบบ้านๆเนาะ
บ้าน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 เขาเอิญยังไงคะ
บ้านๆก็เอิ้นอบต
อบต
อืม
นี่ก็พออบต
อันนี้อัน แม่นแม่นบักพร้าว
บักพร้าวกระจุ
แม่นแม่น จูกพร้าวจูกพร้าว
ลูกสิขอซิมจะคำค่ะ
อ๋อจะ
ระวังมือได้ลูกเนี่ย
อู้คู่กันแท้
อืม อู้เจียวก็สุดยอดดีๆเลยค่ะ
แก้วเพียแก้วเพีย กินยังกินต้อง
อิ่มเลยนี่
อืมหอม
เอาแต่ดุน
หอมคุณดังค่ะ อืม
เอานี่คู่กันแท้นี่
งามงาม
ได้
ปาด
อืม
คู่กันแท้เด่นเอาไอ้วุฒิไอ้วุฒิ มักมักขี่ไว้อย่างดีตัวนั้นน่ะ
อืม
วาย
บ่เสียบเนาะ
นี่ละ เอาไทยใช่
เอาทิ่มบ่
เอาอยู่บ่
ทิมไว้ทิมจากไหน
ด้วย
คู่กันแท้
มันมันสิบ่เสียบเลย
มันสิบ่แซ่บมันเป็นหยังค่ะ
มันคือปิงแห้งนะเบิ่งลองเบิ่งจักตอนกันซั่น
พ่อเบิ่งประจำ อันนี้นั่นนี่พ่อ พ่อเบิ่งคู่มือเลยพ่อ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอฟซีวะ
เอฟซีได้พอเบิ่งอยู่ไม่เห็นจริงเลยบาทเอ้าเอา
วันนี้นั่นนี่นั่น
เอา
เบิ่งบาท
ข่อยคือบ่เห็น
ฝากติดตามเลยเด้อค่ะพ่อนันทพรแฟนเพจหมุนให้ได้ค่ะ
เขาไปจ้องเขาไปชอบ
เขาไปใน Facebook แล้วพี่มานันทพรแฟนเพจค่ะ
โอ้
น้ำคุกกี้
บ่ยากบ่ยากผมนั่นงานเจ้าของ
เอาลูกชายคือมานั่งไก่
พอเบิ่งประจำล่ะ ใส่หลักให้หลัง
แบบบ้านๆเลยได้นี่
โอ้ยเบิ่ง
แบบแสบเลยค่ะ
ซอยซอยใส่ปอกมีดเลยได้นี่
สมบอกสม
เคียงหน่อยแล้วค่ะ
สมจริงหรอก
เนี่ยเหรอเดี๋ยวพ่อเอิ้นนี่ล่ะ
ตัวเอิ้นไผอยู่นี่
อันเอิ้นว่าหยังก็ค่ะนี่
ไอ้
ไอเอ
ตัวนี้ไอ้ไอ้คันแท่หน้ามัน
อันนี้ขั้นแท่หน้าแล้วก็นั่งกินอยู่ขั้นแท่หน้าพี่น้องสุดยอด บรรยากาศบ้านนี่ดี
อันนี้คันแท่หน้าจักหน่อยสิมีคู่ลีมาให้เด้
เมื่อกี้ละพี่น้องมีแต่เสียงหัวเราะมีแต่ความม่วนความเสื่อนเลยค่ะแบบบ้านเฮาเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับแม่น ลูกชายเอาหยังครับ
ใส่กินเป็นหมดแล้ว
ได้บ่ลูก อืมเอามา
ลองเบิ่ง
แท้บ่แท้บ่ใส่น้ำปลา
ใส่น้ำปลาหน่อยนึง
โอ้ใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาโอ้
น้ำปลา
มามาใส่หน่อยนึง
อืม
นี่เพชรฆาตเนี่ยมาขาก้อนหมูเลยนี่นี่นี่เพชรฆาตนี่ลูกนี่เพชรฆาต
โอ้ สุดยอด
อันนี้เลย
ได้ห้อยได้ห้อย
ว่าเง่าเง่าเอาหน้าไม่กินแน่ว่าสันเอาลมมวยมึงที่เราพอ
สุดยอดสุดยอด ทาตับจะข้าวก่อนพี่น้อง อู้ มาเป็นถุงหมกใหญ่เลย
ตับตับตับ
สุดยอดแฮง เสียดายเฮาบ่ได้ห่อผักมานำบ่มีแป้งผักย่างเก็บบ่พอ
สูงมาไอ้
นางซ้อยกับนางซ้อยได้ขาง
รับ
มองขาโค้งเลย
รับ
อู้
เอาไปเนาะ
สุดยอด Amazing
เอาไปเนาะบาดนี้เนาะ
โอ้
เอาเนาะว่ายกขึ้นเบิ่งเนาะซื่อๆเนาะ
เอ้ย
เออ เห็นดอกเอาไว้
ใส่มึงใส่มึงหมด
Amazing อีสานจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องปาดห่วยบ่แม่นกินเหมือนบ่โอ้ซอยโอ้เอาหมูสิบ่ได้กินน้ำหั่นโอ้ยกำลังกำลังสิใส่เหมือนแล้วหนู
นี่นี่มือซอยเฮานี่
อืม
ป๋าบูดมือซอย
โอ้ย พูดใหญ่อีหลีเนาะงัวตัวหนึงมันตับใหญ่ตัวนี่
ไอ้เมื่อเจ้าบ่อันเป็นมือสังหาร
โอ้ก็นี่นะสามคน เป็นรับเหมามาพอไปเป็นผู้อัน
ทำนี่ละบ้านเฮาเขียงน้อยๆ
อืม
เขียงกระปอกมีด
จัดการม่วนมือเป็น
ไอ้อัน
ขาประจำตัวละทีมงานตัวละครับที่นุ่มบ้าน
อัศจรรย์
นายกสายบ่ว่างดอก
แม่
สุดยอดเลยค่ะ
ยากยากอยู่ไปครับลูก
แซ่บบ่เท่าใดบรรยากาศมันมวนหมู่
บรรยากาศใดบรรยากาศใด
หมู่หลายมันมวนหมู่
แต่ว่าเอ็นมักจะแต่ว่าอีนั่นอีนั่น
เอฟ ซี เอฟ ซี
อีหยังก็
พ่อมันเป็น เอฟ ซี หนูค่ะมันมันติดตามในเพจ
มาเสื้อไผ่เลยเห็นบ่
เอาเอาจุจุ
ซึ่งเลย
พอแล้วว่าสิ่งเลย
ตับค่ะอืม
อืม
ลิ้นลิ้นไม่ได้ประท่าน
อุ้ย
ยำอยู่บ่ครับ
ไปลิ้นยำอยู่ครับ
ฮะสามสิบกี่พันตับบาทนี่
อุ้ย
สุดยอดสุดยอด
ผักแห้ง
อืม
ทีมเนี่ยดิ
บ้าวท่ากับบ้าวท่านะ
อืม
เออเจอบ้าววุฒิมึงสิหนาวว่ะ
เอาพ่อโซ่จะข้ามโซ่จะข้าม
บ่ให้เพิ่นนี่
ตะกล้องตะกล้อง
เอาเอาตะกล้องตะกล้อง
โอ้ย
สุดยอดเลย
เอาท่านอบตใหม่มาก่อนอบตใหม่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
บอกอู้ตะกล้องแม่คุย
อู้เรื่องอบตสมอง
ว้าย
โอ้ย
แท่นแท่นประธานแท่นประธาน
ผู้ใดเลือกมึงกูมา
พี่อ้อยก่อนพี่อ้อยพี่อ้อยกินกัน
ผู้ใดสิเลือกมึงโอ้ย
เราใช่เราเราเราแค่นั้น
มันต้องกินเหล้าต้องไป
นี่ท่านอบต
มา
นะเอาตะกล้องถ่ายท่านอบตใหม่นะบ้าที่ได้บ้านเป็นนะตอนนี้
เอาเนี่ย
เสียงย
เอาแผ่นกล้องไป อืม
ำตับบ่เว้ยนี่
อืมสุดยอดสุดยอดสุดยอดไปเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยค่ะ
ลุม
ตัวเลียดีๆตัวเลียดี
เป็นไรลิ้น
อันนี้อีหยังนี่ค่ะ
ๆอันอันนี้เป็นใส่ใส่เปียครับตัวนี้
อืม
บ่ลิ้นของโตน่ะแม่ใส่ยังใส่การ
เต็มปุรูเลย
ไฟหรือ
โอ้ที่เฮาเอาไปต้มใส่ลาบเพีย
ใส่หมอไหม
ครั้งแรกในชีวิตค่ะพี่น้องที่มาเห็นบรรยากาศแบบนี้
นั่นไว้หรือซ่ากูมือ
แต่เกิดเกิดใหม่ใหญ่มากค่ะ
บ่สิเอาตัวนี้ไปเสริมให้นี่ นี่ก็ตุ้มสิเอาตัวนี้ไปเสริมลิ้นให้นี่
เคยเห็นหูหูงัวบ่คะพี่น้องพี่อืมอู้
ใหม่ๆเลยบ่
ทั้งนั้นมีแต่ขี้ทั้งนี้มีแต่ความสดพี่น้องพี่พี่มาเบิ่งพี่อู้ยโอ้ บ่แม่นอันล้มงัวตัวละเป็นแสนพุ่นบ่ค่ะพ่อ
บ่บ่ถึงดอก
บ่ถึงบ่ค่ะ
หมื่นกว่า
อืม
สองมันกับสามน่ะสามนั่นละต่อเพิ่นได้
โอ้ยตัวนี้ตัวนี้ราคาหัวมันลงเลย
แม่นตะกี้มาห้าหมื่นกว่า
เหลือนี่
โอ้ยห้าหมื่นเอาบ่อยู่ได้นี่
แม่ราคามันลงช่วงนี้
สุดยอดแฮง
พอยอมรับเลยบ่เห็นบ่คิดว่าสิเห็นเห็นก็สูง
อันราคาสามหมื่นนี่แบ่งได้จักผูดค่ะพ่อ
โอ้ยมันก็แล้ว
ถ้าตกผูดละพัน
พูดละพันกับสามสิบปูด
สามสิบผูดโอ้เฮาแบ่งแบบเป๊ะๆเลย
เอาถุงมาเอ๊ะ
เดี๋ยวว่าบ่ได้เอาไว้หันไว้นี่นะแบงแบบว่าแบงตกปูดเลย
ยังตัวผูดเอาล่ะค่ะพี่น้องฝากตอนพ่อหอมปากหอมคอค่ะ เดี๋ยวจะดอยกะสิไปซิมอีกจะค่ำแล้วก็ไปเอาเนื้อไปค้นลาบใส่ผักใส่หยัง
ที่ลาบกิน
ไปบ้าน ไปบ้านแต่พ่อประธานเพิ่น
สิ้นงอกว่ามาอีกแล้วพ่อผู้ใหญ่เฮาสิ้นงอกมันเป็นแนวใดหาเบิ่งพี่น้องไผบ่เคยกินค่ะสิ้นงอกลูกก็บ่เคยกินคือกัน จะเป็นครั้งแรกจากพ่อผู้ใหญ่เพิ่นพาเฮ็ดกินนี่แหละค่ะ อย่าลืมนะคะ หากว่าใครรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ให้นันทพรด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามต่อไปค่ะพี่น้องสิบห้าพี่น้องไปกินหยังอยู่ไสเนาะอย่าลืมกดติดตามจ้า สวัสดีค่ะ
หางว่าไหนตัด